สวัสดีครับวันนี้ช่องออก้าได้ทำแล้วครับวันนี้แกะกล่อง ozai สองคู่นะครับ
ที่เป็น
คอลเลคชัน
เวอร์ชันล่าคอลเลกชันล่าสุด สุ่มมาจากเมืองจีนนะคะ มาดูกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไร นะครับนี่ที่เราได้ตัวนี้ นี่เป็นตัวที่เอาไว้หมุนแล้วก็จะเดินนะครับ แล้วก็มีของแต่งข้างในด้วยนะครับ นี่คือของแต่งของนะคะแล้วได้ นี่นะคะเขาถือค้อนแบบนี้ดูของน้องเลยนะคะ เป็นตัว นี่ครับมีแว่นตาด้วย แกะแว่นตาออกมา นี่นะครับตัวนี้นี่ มาดูแว่นตานะ นี่แว่นตา
มันต้องมีอย่างนี้กู
นี่นะครับเป็นแม่เหล็ก ติดแบบนี้ แบบนี้เลยแม่เหล็กแม่เหล็ก ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย